อ่านะครับนี่นะครับ ยามเย็น นะครับของวันนี้นะครับนี่ได้อยู่นะครับ กับวัวของเรานะครับ SRICHAI FARM นะครับ ตัวนี้นะครับ เอส วาย นะครับ นะครับ เอส วาย นะครับ ตระกูล ซี วาย ของเขานะครับ ครับพอเสร็จปุ๊บนะครับก็ตอนเย็นนะครับ ก็เป็นการให้อาหารนะครับ เป็นหญ้าสดๆนะครับหญ้าสดๆจากฟาร์มเลยนะ ดูแต่ละตัวนะ จะพลอยนะครับใน เอส วาย นะครับ นะครับกินมีพี่มันนะครับนี่ฟาร์ม ที่ใช้ฟาร์มนะฮะ นะครับตัวต่อมาก็คือไพลินนะครับ เอส วาย เหมือนกันนะครับ นะครับสองตัวนี้นะครับ ไปเรื่อยนะฮะดูไปเรื่อยมีความสุขดี มีความสุขช่วงเขากินอาหารนะโอ้ลีเดอร์นะฮะ ลีเดอร์นะคลุมคลุมหลุดนะฮะในวันนี้จะ จัดการนะครับกำไรนะครับ เอฟ สอง นะครับ ตัวเมียแล้วก็นี่แม่เขา เจ้าเงินนะครับ นะครับที่มีพี่มันนะครับในการกินหญ้าสดสด จากฟาร์มเลยนะฮะหญ้าอยู่ข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวกันน่าจะถ่ายดูนะครับ ทุกตัวนะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ เบรกจากนะครับที่เอามาใหม่ครับ นะทุกตัวโอเค เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ นี่นะครับเจ้ายักษ์ผมนะฮะ เจ้าเกรซนะครับนะครับ หลับตากินอย่างเดียวครับนี่เขานะฮะ เพิ่งผสมไปแล้วนะฮะเจ้าเกรซนะครับ